แม่ขายอยู่เขาก็ช่วยแม่ขายนะเขาก็ชอบ
แล้วใครเป็นคนคิดสูตรคะ
สูตรสูตรแม่ด้วยเขาคิดเองด้วย
เอ่อแม่คิดว่าทีเด็ดของก๋วยเตี๋ยวป้าเล็กเนี่ยค่ะมันมีอะไรซ่อนอยู่ตรงนั้นคะ
ต้มกระดูกหมูกระดูกหมูล้วนๆไม่เน้นชูรส
ไม่ใส่ผงชูรส
ค่ะคนที่แพ้ชูรสก็มากินเขาติดใจน้ำซุปกัน
อ่า ถึงตอนนี้เป็นรุ่นลูกก็ยังอร่อยเหมือนเดิม
ค่ะใช้ของดีอย่างนั้น
แสดงว่าเคล็ดลับของการอร่อยก็คือน้ำต้มกระดูกหมู
ค่ะน้ำต้มกระดูกหมู
เอาสูตรของแม่เล็กมาต่อยอดยังไงบ้างคะ
คือก๋วยเตี๋ยวมันมันมันโอเคอยู่แล้วไงเพราะว่าน้ำซุปที่เราทำมันเป็นน้ำซุปต้มกระดูกหมูมันมีความหวานในตัวอยู่แล้วเพราะว่ายิ่งนานถ้ามาเช้าๆมันยังไม่ได้ที่แต่พอเริ่มเที่ยงเนี่ยมันจะเริ่มเข้าที่เพราะว่าน้ำกระดูกเราเคี่ยวไว้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงแล้ว แล้วที แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนมันต้องมานั่งไขลานมันต้องมาตั้งเวลาอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ในส่วนของโค้กเนี่ยมันเป็นความชอบส่วนตัวของเขาซึ่งที่มามันก็คือเป็นงานแรกที่เขาทำเขาก็เลยเก็บสะสมมาเรื่อยๆจริงๆโค้กเนี่ยแอบเก็บที่อื่นนะ <laughs> ก็แอบไปเก็บไว้ที่อื่นแล้วก็พอเปิดร้านเนี่ยโผล่มาเต็ม
คือว่ากลัวภรรยารู้ว่าเก็บของเก่าเยอะเกินไป
ค่ะโผล่มาเต็มเลยว่าคือที่บ้านไม่มีที่เก็บแล้วไง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็พอพอเราเปิดร้านตรงเนี้ยมันก็เลยกลายเป็น background เวลามาถ่ายรูปในห้องโค้กอาจจะแบบออกมาสวย
เราก็มาแล้วก็เราก็ประทับใจค่ะ เพราะว่าบรรยากาศร้านก็คือเป็นของเก่าๆสมัย สมัยที่เราเล็กๆหรือสมัยเราวัยรุ่น ซึ่งมันมันหาไม่เจอแล้วแล้วที่สำคัญก็ นอกจากร้าน location ดีแล้วก็ อาหารอร่อยค่ะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างของเขาอร่อยหมดเลย ก็ทุกครั้งที่มาเนี่ยก็จะภาวนาว่าให้ร้านเปิดค่ะ เพราะว่าจะได้กินของอร่อยๆแล้วก็ได้กลับบ้านอย่างมีความสุขค่ะ
อยากให้อ่าพี่เปียลองเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปถึงคำว่าปันกันแลค่ะ
จริงๆแล้วตอนที่เรานั่งคิดกันตอนที่ก่อนจะเปิดร้านนะคะ เราเราพอเราแต่งร้านสไตล์เนี้ย แฟนเขาตั้งชื่อคือแบ่งกันดู แต่สำหรับตัวเองเนี่ยแบ่งกันดูอ่ะมันยังไม่ใช่อ่ะก็เลยเปลี่ยนคุยกันใหม่ว่าเราเป็นคนใต้ ก็อยากจะแบบใช้ภาษาใต้ที่เราคุ้นเคยมากกว่า ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นปันกันแล ปันกันแลก็คือการแบ่งปันนะคะ ของพวกเนี้ยมันหาดูยากแล้ว ลูกค้าก็นั่งดูนั่งชมบรรยากาศในร้านไปก่อนได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อยากจะฝากปันกันแลไว้นะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแบบธรรมดาธรรมดาร้านหนึ่ง ซึ่งก็อยู่ในซอย สี่สิบเจ็ด ถนนไซบุรีนะคะ เป็นซอยที่อยู่อำเภอเมืองสงขลา เป็นซอยที่อยู่ แยกไฟแดงเขาเรียกว่าเก้าเส้ง ถ้าเรามาทางหาดใหญ่ตัดขวามือไปเราจะเจอชายหาด แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายมาตรงไฟแดงเลยเนี่ยก็จะเจอร้านปันกันแหล่อยู่กลางๆซอยนะคะ ด้านขวามือมีตู้โทรศัพท์สีแดงอยู่หน้าร้านนะคะ ลูกค้าสามารถมาทานได้ที่ร้าน แล้วก็สั่งผ่าน Delivery ที่ร้านมีเฉพาะ ไลน์ แมน นะค่ะ แล้วก็ติดตามเพจร้านก็คือเพจปันกันแลชื่อร้านเลยค่ะ หรือโทรสั่งที่ ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม ห้า เก้า สอง ห้า ห้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเจอกันที่ร้านปันกันแลนะคะ สวัสดีค่ะ